ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายราชสดุดี กอง ตรง ถอดหมวก นั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณี ก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาหอบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทร์พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สมสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราช ไม่คลาดเนอ ลุก สวมหมวก ครับสำหรับพิธีถวายราชสดุดีก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ